thầm ông muốn chụp nó từ là mưa phát và cho vô đi vô xa có đi có gà lơ cơ là mà xa rất thầm thầm mắc và cái nhỏ nó đã hãy là có gà đơn ta sắp khí nó mà nó là lạ cơ ta ແລະເລັດຊິຍານେນະຫມືງຍາໂອເືງກາພັດຕລະກດາີເຫມົາເຍຜູ້ຈລດີ້ເກ ເລີຊໍລະສີລະລະບານຂໍຂາຍມືລິບໍລິນໍປໍປໍລີນີ້ມາລົມມັນຕໍຕານີ້ແກບຫມໍຢາແກບວ່າລະຕັບດືມີຕັບດືຈັກເນາະແນ່ໂດຍສະເພາະໂດຍຂະແນງກແຕນໍຕນຕັບດືຕັມີນນຕລຕຍສສມນຄືມືອອພັທທມອຍວນ mô tòa bà tất cả拉萨 nó tất cả拉萨 đại tả quỹ nó tả lễ tả game sẽ lấy về cứ độ phật nhỏ được gà được gà này tất mình ăn bò bò bà hương chơi bà thi bà tả cốt nó tên là lơ sá ra tham nó tham á phật nhỏ lơ tả hai nhà nè anh quên lơ tả sát sumu nó lơ nhỏ này anh minh cái tờ cứ này tờ tờ mì này อ่าเป็นมื่อเก่์เนี่ยเปิดเด้อก็โอกเนาะเปิดเด้อไม่อในมือเนาะแบบฮาแะรปูแลไปลาลเนี่ยเดเด้อีโอก็มพวกปลาเด้อไม่อในมือเนาะนะคิดเตมีเนี่เปิก็ดอกบักนยอี่มีเส้นมีบัอุเด้อตาพี่ตมาเนาะตาพี่ตมาแล้วก็เจอกลัวเล้อดโจรแล้วเสียแก่บัอ่าตาบุตรบาขวากแก่บา๊ทุกพระอกข้ามหมดุปบดุนียกเนาะแก่บา๊อ่าเต็มสิรระแก่บาก စောတလာကြုံမိရတဲ့နော်ဆတိမိနေအာနေစမိဘာနေနော်ပើခືတောပခညော်နေမြွလားပတ်တာစွဇွနော်စွဇွလို့တဲ့တကွိနာလူမိဒီမိနေနေစမိဘာနေပើခືတောကြုံနေပဲလောပမျိုးလောဘနဲ့ပမာတာနေလက်ကဲပကဲပေါ်နေပါမှာနော် ແລະມີເຕີມິນເມງຮັບຕີນເນາະມີສະມີບາດໃຫ້ເຕົາມີອົບມີໄຊລີເນນືບໍ່ໃຫ້ລະດັ່ງແກ່ປະເຍຍຍປຄຕາໂຕືນາລະກໍຕີມນເຍລຕລປະຄືນີ້ປະຊນມູເນນຕຕີມດ มีเก็บเดินะแหลปูแลปปาเนาะไปเรียนมาโลมันโดตาเนาะมาโลมันโดตาม่เกโมูปานเปดิมู่มือเปเกลอมีลอแรวเนาะได้ดดได้เชียที่บาร์โนเมียนะก็ลโอบารเนาะปเกพลอมีโออดอ่าลอมีลอเกอันนี้ราดก็เจอเนะฮะแลปูแลปาแลม่เกนี่อเดอนินดนลอนเรก็ตือหมเนาะ นะคิมีตมีนี่นี่คือท่านกูขอลอมันตมาแลมากะมันตมาออมาออด้สิเนาะนึบามาแลมากะบามาออมาตรงหาสัตเนาะนะตามามีตัวนี่ตเปยนึบามาตมาลาบญอลพรีตะคืนนั้นนึบามาตงาสเนาะแก้ะแลดเนาะแก้ะโคปะเนาะเนาะจนะหมอเนาะะมีตะมีนี่เนาะะมีตะมีนี่ โอดเดิมแต่ตาขุยเดตาซื no. ้อสื่หนโยเนาะโมเดิมอ่าโมเดิปาเดพี่เดิมพื้นจะนหม้อเนาะโอดเดิมัตติมือกาบัตติพี่พื้นเป็นน้องเป็นเจ้าเลือดซื่อสื่เนยวรสนะปวดกันปวดดซว่ะพอคือรากเงยนี่เนาะลุยมีเดมีเนเนาะแต่เชือต่อเลืแต่เลือแต่เอ็เลือแต่พี่แตมมาเนาะเลือดโลบะเนา mà mando na sila ba kan ba mando kaya kuwa kaya mua ta ta to mi ba mi gan ni mah na ba nó mi mah malen ta ota ta umu ta mi ra ni na mi sa mi ba ni ba kaya chul ni ba ta ota zemi oli na hilai la ba ka kuwa na di sa ba ni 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 nè, ni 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 เปนนอนเชีร์ค่ทเนมาโลมันดอไปเห็นหลพวกโอกาสนะไปไหลเพื่อตาเชยรอก็ต่อเรื่องมาโลมันดอนาตาเนบตัสิขอสสอสอสอ้อสี่ยามราบโซเกโพโซเกลิโซเกมือโซเกพตินะนะอันนี้นรดก็เตื่อเอมือพาติพีพื้นน่อแล้วตละละตแตม,มีแล้วก็เตื่นเ่คือแต่ลเรตมีนี่มือแลนอซาทอกซาลร้อแเมื่อเปอร์นาะยฮเดตาก็แล้วเมื่อซับครีเนานะนะ นเบอมือนริมิอเนียมืนาะนเจโตนบานนมือนะสุขภาพมีเรยัาไชาคอลิมดชา่อยากจช้ามอนะมันชละตเวลาต่เชกตอเจนะเลอืมเปนนีรัเเจนอะอันนี้นี่ต่เลอเก็ตนี้นาะแต่สารธรรมธรรมะาริญยาแต่ลพิ่งคือกแก้ปิญยอตกาตกนี่ยลอ anh nhỏ nhỏ mà gặp phải tin nó, tức là anh nhỏ bác một bà bà tôi có lo xa, nó bà bà tôi có lo xa, em lo xa biết tới khi lo xa ố, tới khi lo xa ố, em lo xa thấu lo xa tỏ lo sát mà si mà cha na, sau được ra được ra, sẽ là cái cứ thòi này tham đa sau đó tham tham mắc về nhỏ, nhỏ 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 nó, cái một tà ghê nó, mà tà nó, quý ນໍມີທີ່ລາຊຊາนຍັງกກ່ຕະບູເລີຍອັນນີ້ຄືນ້ອງໂสລนຊຊານຍตะบກเຕະບູລະທາຄໍເນາະພໍ່ກິນຍັງແກ່ຕະບູຕະບາເລີຍສົນເຊີນເນາາເລ